สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะฮะทาง channel ของ YouTube ช่องนี้นะครับ ช่องที่จะทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดงเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อทักทายกันได้เช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook นะครับ อัปเดตโปรโมชั่นหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์ให้ทันปีใหม่นะครับ กับเคสนี้ต้องขอบอกนิดนึงนะฮะกับเคสนี้ลูกค้า อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบอกนะอยู่จังหวัดสุรินทร์อยู่อำเภอปราสาทนะฮะเคสนี้ แล้วก็ลูกค้าสนใจแล้วก็ติดตามผมมาในช่องของ YouTube นะครับว่าเห็นผมอยู่ในช่องที่ส่งมอบรถ ที่อัพลงตลอดเนี้ยคือเป็นเรื่องจริงไหมทำได้จริงไหมแล้วลูกค้าก็ได้ทักเข้ามานะครับ ก็ลองยื่นดู แต่เคสนี้ความยากง่ายก็คืออยู่ที่ว่าหนึ่งก็คือลูกค้า ตอนแรกจะซื้อกับคุณแม่นะครับ จะลองยื่นดาวที่ 10% นะครับ แต่เนื่องด้วยจาก ภาระที่เกิดขึ้นนะครับไฟแนนซ์ก็เลยบอกว่า ไม่ได้นะฮะดังนั้นก็คือต้องโดนปรับดาว สุดท้ายลูกค้าบอกว่า ไม่เอาแล้วลูกค้าบอกว่าขอซื้อคนเดียวเลย ก็คือให้น้องผู้หญิงซื้อคนเดียว ดาวเลยฮะดาว 200,000 ทีเดียวเลยนะฮะกับเคสนี้ดาว 200,000 นะครับ ลูกค้า ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ลูกค้า อยากออกแบบอยากดีไซน์รถตัวเองนะฮะก็เนี่ยครับเหมือนคันนี้เดี๋ยวผม พาไปชมนะฮะว่ารถคันนี้ที่ลูกค้า บอกว่าอยากออกแบบอยากดีไซน์เองคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ บอกได้เลยว่าคันนี้บอกชุดแต่งชุดใหญ่มากนะครับ แล้วเป็นอีกหนึ่งเคสที่ ช่วงนี้ที่ผมไม่ได้เดินทางไปส่งมอบต่างจังหวัดนะลูกค้าก็เดินทางขึ้นมารับรถเองที่โชว์รูมนะครับ วันนี้นะฮะก็มีค่าเดินทางให้นะครับ 3,000 บาทนะครับ ทุกเคสนะครับ ถ้าลูกค้าเดินทางมาใกล้ไกลนะครับ ผมมีค่าเดินทางให้นะครับ ก็รวมมูลค่าทั้งหมดไม่เกิน 3,000 บาทนะครับ ก็ เติมน้ำมันนั่งเครื่องบินนั่งรถนั่งอะไรมา support ให้หมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ให้ลูกค้า ได้มารถใหม่ รับรถใหม่ตาม วันและเวลาที่ลูกค้าอยากได้ก่อนที่จะไปใช้ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ และก่อนอื่นเดี๋ยวไปชมกันก่อนนะว่ารถคันนี้ผมบอกว่าแต่งเต็มคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เป็นรถที่แบบ ผมแต่งเยอะที่สุดแล้วตั้งแต่ผมแต่งรถมาคันนี้นะฮะเดี๋ยวไปชมกันเลยฮะกับการ ส่งมอบรถยนต์วันนี้แล้วก็รถคันที่แต่งวันนี้นะครับ ไปชมกันได้เลยครับผม สำหรับคันนี้นะครับ Cab 4 1.9 LDA สีบรอนซ์เงินคันนี้เขาบอกได้เลยครับคันนี้ จัดเต็มมากครับชุดใหญ่มาก ดูจาก ที่เห็นตอนนี้ก็คือหลักๆอยู่ที่เนี่ยครับคันนี้ก็คือเปลี่ยนฝาหน้าครับฝากระโปรงหน้าครับเนี่ยฮะ ใส่ของมอนซ่าเข้าไปนะครับ นี่ครับ ข้อดีของมอนซ่าก็คือรับประกันการบินนะฮะก็คือขับเร็วก็คือฝากระโปรงหน้าไม่หลุดไม่บินนะครับ อันนี้คือทางมอนซ่าเขารับประกันมาให้นะฮะ ส่วนคันนี้ก็คือใส่ล้อ คันนี้ใส่ล้อของ F1 นะครับ ST นี่ฮะ สวยเลยครับรัดด้วยยาง235 45 18แล้วก็กดหน้าลงมา2นิ้วนะครับคันนี้นี่ฮะ ส่วนด้าน หลังก็ใส่ ซีรีส์265 40นะครับแล้วก็กดหลังลงมา3นิ้ว นี่คือฝากระโปรงที่ถอดออกนะครับส่งคืนให้กับลูกค้านะครับนี่ฮะ นี่ใส่ท้ายกระบะให้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือถอดกันชนหลังออกนะครับก็คือใส่ค้ำหลบป้ายแล้วก็มีติดตั้งท่อซิ่งให้ด้วยนะครับ นี่คือมิติของรถคันนี้นี่ครับ นิดหน่อยครับเนี่ยวัยรุ่นชอบนะครับแบบนี้นิดเดียวนะครับไม่เยอะ แล้วก็คันนี้มีติดตั้งเนี่ยครับแก๊ปหลังงานของอากานะคาร์บอนนะครับนี่ฮะ สวยงาม ติดตั้ง ตกแต่งเกือบทุกตำแหน่งนะคันนี้นะครับ ส่วนด้านในนะครับคันนี้ ก็มีติดตั้งดิฟฟี่ด้วยนะครับคันนี้เรียก ว่าชุดใหญ่แล้วก็ลูกค้าอยากได้ วัดบูธก็จัด ให้เต็มแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้า เลือกการออกแบบดีไซน์เองนะครับ นี่ฮะ แล้วก็เป็นหนึ่งคันที่แต่งได้แบบชุดใหญ่มากนะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดตรงนี้ก็เดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมานะครับ ก็เดี๋ยว ถ่ายบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนี้ให้ชมอีกทีนะครับ นี่ฮะ สวยจริงๆฮะคันนี้ครับ สีบรอนซ์เงิน โอเคครับผมคอยติดตามชมได้เลยนะครับ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ติดตามการส่งมอบรถยนต์ ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับ ว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทย ก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับ ถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับ ที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ